สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่ก็วันนี้นะคะก็จะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้กับเด็กดีนะคะ ที่โคกหนองนานะคะ เด็กดีคนนั้นจะเป็นใครนะคะ ก็ผ่านช่องของพี่อนุวัฒน์นะคะศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะนะคะว่าจะเป็นใครนะคะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องอะไรนะคะ เด็กดีสีโคกหนองนานะคะปะเดี๋ยวไปดูนะคะ
ไหนดังนั้นมานั่งคู่กันหน่อยนี่มาเร็วเลขา
มีอะไรเกิดขึ้นหรือแถวนี้ มาดูพ่อฟื้นมาดู มาดูข่าวด่วนตรงนี้
ซ่อนไว้ก่อนอันนั้นน่ะ
ซ่อนไว้ก่อนโอ้เดี๋ยวซ่อนไว้ก่อน
เออซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน
ยังเลย
พอดีเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้จะเป็นแปลงที่ที่เราคุยกันอยู่ที่คุณเหน่ง
ครับ
นะอพอดีแล้วตกลงจะจัดแบ่งล็อก
อืม
แบ่งล็อกขายให้ เอฟ ซี ที่เป็นลูกหลานองค์ปู่สิบแปลงด้วยกัน
สิบแปลง
สิบแปลง
แปลงละประมาณประมาณนะร้อยตารางวาอาจจะไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะหรอกประมาณ
ครับ ประมาณโดยเฉลี่ย
นะครับ โดยเฉลี่ยเพื่อให้ เอฟ ซี ที่เป็นลูกหลานนะเอาแต่ว่าคนที่ศรัทธา
สายองค์ปู่
องค์ปู่เท่านั้น
ครับ
สิบแปลงจะซื้อคนละแปลงหรือสองแปลงนั่นแล้วแต่แต่ว่าจะขายแค่สิบแปลงเพราะเพราะด้วยทำไมขายแค่สิบแปลงรู้ไหมนี่คือสิบแปลงไปคร่าวๆขีดออกมานี่คือแปลงแต่มีผู้จองไปแล้วหนึ่งแปลง
ครับ อืม
พี่อ้อแล้วก็เหลืออีกเก้าแปลงตอนนี้
ครับ
จะมี เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ชมคลิปต่างๆ
ครับ
ที่จะมาช่วยนะครับแต่ที่ข้างหน้าเนี่ยพร้อมบ้านเนี่ยคือกันไว้กันไว้ให้ลุงให้เป็นลานองค์ปู่
อ๋อ
อยู่ด้านหน้าองค์ปู่เห็นไหมที่ที่ต่อไปลานองค์ปู่ด้านหน้าจะสวยงามมากนี่แหละก็เลยก็เลยนำเสนอเลยตรงนี้นะครับเผื่อใครพี่เสืออยากได้ตรงนี้หนึ่งล็อกเออสองแสนบาทก็เอานะครับ เอฟ ซี ท่านในในช่องไหนนะครับจะสนใจก็ติดต่อมาได้แต่ละช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสื่อสารติดต่อที่คุณเหน่งให้
อืม ครับ
นะครับเนาะ
มีมีกี่คนนะคะที่มาช้า
ตอนคือมีที่แค่สิบแปลงเท่านั้น
สิบแปลงคนจอง
ตอนนี้จองไปแล้วแปลงหนึ่งเพราะว่าเขาโทรมากำลังคุยปรึกษากันอยู่ว่าเราจะทำแบบไหนเพื่อให้ด้านหน้าได้เป็นลานองค์ปู่
อ๋อค่ะ ค่ะ มีสิบแปลง
ที่ตรงนั้นด้านหน้าองค์ปู่เนาะแต่ก็หาวิธีแล้วก็สรุปให้เป็นแบบนี้ออกมาขีดวาดออกมาแล้วนะอันนี้คือเป็นฝั่งของคุณเหน่งที่ที่เหลือไว้
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นล็อกล็อกล็อก
ด่วน
ล็อก อันนี้ก็คือที่ส่วนที่เป็นบ้าน ส่วนนี้คือลานหน้าองค์ปู่เห็นไหมนะครับคร่าวๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็คือไม่ได้ขายมาจัดล็อกส่วนหลังจากบ้านเรามาสิบล็อกไปจนถึงนู่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็
ติดสวนยาง
ไม่ติดครับ
ไม่ติดโอ้
ไม่ติดเพราะว่ามันติดไร่หนึ่งออกไปแล้ว
มันของของของลุง
ของลุงไร่หนึ่งออกไปแล้วนะครับ คือมันจะไปติดแค่นี้มันไม่ไปติดนี่อันนี้ออกไปแล้วนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ไปติดแค่นี้ เหลืออีกเก้าแปลง ขายไปแล้วแปลงหนึ่ง
ค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีจองมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ใครจะจองก็สนใจก็ทักทายมาหา YouTube แล้วก็ให้เบอร์ให้อะไรมา เดี๋ยวก็คุยกันในรายละเอียดนะครับ จริงๆแล้วมาถ่ายเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เขาบอกว่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าน้องหมิวเนี่ย มาเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวอบอุ่น มันหนาว
เขินเขิน
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องหมิวเนี่ยมาเห็นปิดเทอมมาช่วยรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าเขาเลยอยากให้กำลังใจ
ครับ
ไม่
อืม
อื
เยอะหรอกนะนิดเดียวนะก็นิดเดียวนี่
ม
ดีใจด้วย
คือของขวัญทำการของการทำดีนะครับ
อืม
ชื่อพี่จอยหมูน้อย
อ่ะ
อยู่ออสเตรเลีย
ค่ะ
โอ
ครับขอบคุณ
้
ค่ะ
พี่จอยหมูน้อย
อ่าดีใจด้วย
ก็เอ่อขอขอบคุณพี่จอยหมูน้อยด้วยนะคะ ที่เอ่อยังไงนะ
ที่เมตตา
ที่ให้กำลังใจ
ที่ให้กำลังใจ
นี่เป็นค่าทุนการศึกษา ได้ข่าวว่า อะไรนะ ยังไม่จ่ายค่าเทอมใช่ไหม
แม่ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมใช่ไหมก็โอเคนี่เก็บไปไว้จ่ายค่าเทอมก็ได้
อืม
ให้กำลังใจ นี่
ก็ขอขอบคุณพี่อะไรนะ
พี่จอยหมูน้อย
จอย
อ่าพี่จอยหมูน้อย <laughs> โน้ต
หนูอย่าเขินดิ
ทำไมนะ ก็ขอบคุณพี่จอยหมูน้อยด้วยนะคะที่ให้ อ่าเป็นทุนการศึกษาน้องหมิวด้วยนะคะ ก็ขอให้เอ่อพี่จอยหมูน้อยมีความสุขมีแต่สิ่งดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโอ้โหคุ้มครองก็ไม่มีเรื่องร้ายนะคะ
นะขอบคุณมากนะครับน้องจอย
ค่ะขอบคุณลุงด้วย
ค่ะ
ขอบคุณลุงด้วย
ครับโอ้เห็นไหมนี่ผลของการทำดี มันก็จะได้ตอบแทนมาแบบนี้แหละของการทำดีนะครับ แล้วก็ลดต่อไปเรื่อยๆนะโรงเรียนปิดวันเสาร์อาทิตย์ก็มาลด
อย่าทำให้ต้นไม้ตายหมดนะ
เดี๋ยวเขาจะได้มีทุนการศึกษาให้อีกแหม อืมเขาเห็นเขาบอกเออน้องหมิวน่ารักเขาบอกงี้ แค่คำว่าน่ารักมันก็คุ้มแล้ว ใช่ไหมโอเคนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แจ้งข่าวไหนๆก็นั่นแหละ
จ้ะ
นะครับ ก็แจ้งข่าวกันไปเรื่องที่เองก็ดีนะครับเผื่อจะมีใครอีกสักเก้าคนเข้ามาช่วยกัน นะครับ และส่วนหน้านี่ก็ลุงป้าก็จะได้หาตังค์ มาซื้อ <laughs> ส่วนที่เหลือตรงนี้ ตรงนี้ไว้เป็นลานองค์ปู่นะส่วนส่วนด้านหน้า
ส่วนด้านหน้า
ส่วนด้านหน้า
โอเค
ต่อไป บางคนเห็นว่าทำไมมันอยู่ข้างๆก็จะไปเห็นไปอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้จะสง่างามมากขึ้น
ค่ะ
ครับอันต่อไปก็จะอาจจะเทคอนกรีตและพัฒนาต่อไปอีก นะครับขอบคุณมากครับ
อือฮึ
ค่ะ
ขอบคุณ ทุกช่องครับ
โอ้ตรงไหนวะ
ปะก็
นู่นนู่น
เอาจริงๆนะคะ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ
เริ่มจากตรงไหน
รู้สึก
เริ่มจากตรงไหนนี่
ใจหายตั้งแต่
นู่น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 
พี่เน่งประกาศนะคะ ขายที่เมื่อคืนนี้ก็ยอมรับ
อืม
ไม่ต้องถามแอนเนี่ยถึงจะ
นะคะว่า
อย่า
ดู
รู้นะ
อย่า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 ชี้ที่ของหนูนะ
แล้วนะคะน้ำตาคลอนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็น่าจะเข้าใจนะคะ
เพราะหนูยังไม่เพราะหนูยังไม่เปิด
ก็เป็นนะคะ
รวมหมด
ส่วนที่ลุงนะคะ
อย่าชี้ที่ของหนูนะหนูยังไม่เปิด
จองไว้นะคะด้านหน้านะคะ
เพราะหนูจองหนูจองหนูมักไปแล้ว
ลุงป้าเนาะนะคะ น่าจะ เดี๋ยวค่อยหาตังค์เนาะ
อ๋อด้านหน้านู้นใช่ไหมอ่ะต้องให้ต้องให้พี่โบ๊ทแต่ชี้
เสริมอะไรต่างๆนานานะคะ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ
ตรงนี้
อืม
ที่จัดสรรเนี่ยคือจะจัดสรรตั้งแต่ที่บ้านลงมานี้
นะคะ
ไปถึงโน่น
ค่ะ อ๋อจากบ้านลงมานี้
จากบ้านลงมานี้
ไม่รวมไม่รวมที่ล้อมรั้วใช่ไหม
เอฟซี ท่านใดที่สนใจนะคะอันนี้ให้เอฟ
คือคือ
ซีได้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ไม่รวม
คือไม่เกี่ยว
ให้ เอฟ ซีได้เนาะ
โอเคตั้งแต่นี่นาคาบุรี
ให้ เอฟซีได้เอฟซี
อ๋อ
ที่เป็นลูกหลานองค์ปู่ที่ศรัทธาองค์ปู่นะ
อ่าที่
ที่มีความศรัทธาองค์ปู่จริงๆนะคะ
อ่า
ที่เป็นผู้มีความ
ครับ
อืม
ศรัทธาต่อองค์ปู่
นะคะ ก็คือ นี่นะคะ
คือที่เนี่ย อาจจะจะจากจากรั้วบ้านลงมาที่จะสุดตรงโน้นนะครับ
อือฮึ
จากรั้วบ้านลงมานี่จะแบ่งเป็นสิบแปลง แปลงแรกเนี่ย มีคนจองแล้ว ที่ติดรั้วเนี่ย พี่อ้อเขาจองแล้วแล้วเหลืออีก
อือฮึ
โอ้
เก้าแปลงตอนนี้ นะครับใครอยากได้เฉพาะลูกหลานผู้ศรัทธาองค์ปู่เท่านั้น
อืม
ครับ
ไม่ให้สายก่อกวน
นะครับไม่
YouTube ก็ได้
เราไม่อยาก YouTube ก็ได้แต่เราไม่อยากให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะ
โอเคค่ะ เข้าใจ
จะจงและส่วนลานหน้า อันนั้นไว้สำหรับองค์ปู่
ไว้สำหรับองค์ปู่
ครับ อันนั้นให้ให้ลุงซื้อ
ค่ะ อืม
จากบ้านขึ้นไปเนี่ยคือให้ลุง
จากบ้านขึ้นไปนี้ให้ลุงกับลุงช่างนะคะซื้อ
ส่วนด้านหน้า ส่วนด้านหน้า
นับจากบ้านตัวบ้านนี้ลงมาทางนี้
เออ
เพราะว่าหน้าองค์ปู่
ก็ให้ เอฟซี เข้ามา
ให้เอฟ ซี เข้ามาได้นะคะยกเว้นของแอดแอนนะ เอฟ ซี
ไหนของแอนแอนอยู่ตรงไหน
โอ้ยังค่ะยังค่ะยังไม่เปิด
เหรอเหรอ
ยังไม่เปิดค่ะ
<laughs> ยังไม่เปิดสระเลยไหม
ยังไม่เปิดค่ะยังไม่เปิด
ก็ก็ส่วนตรงนี้ไม่ใช่ทางนะครับ ตรงนี้
ตรงนี้ไม่ใช่ทางค่ะ
เพราะทางจะมาอยู่ตรงนี้
อ่าเราไปดูทางค่ะ
จะมีการเปลี่ยนเออ หลายคนอาจจะงง
มีเอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเป็น
อ่า
เป็นพื้นที่ตาบอดไหมมีทางไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยว
ถนน
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนทางใหม่
จะบอกให้เอฟ ซี
อือหือ
เปลี่ยนทาง
นะฮะ
ค่ะ คือมันจะเป็นหมู่บ้านอ่ะ
อืม
เออมันจะเป็นหมู่บ้าน
อ่า ด้านข้างก็จะมีการ
เออ
เรียกว่าอะไรตรงตรงตำแหน่งที่เป็นทางที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะไม่ใช่ทาง
อืม
จะมีการเปลี่ยนเส้นทาง
ทางจะมาอยู่ประมาณ
สัญจรในหมู่บ้าน
อืม ทางจะอยู่ประมาณนี้นะคะ จัดล็อกใหม่นะคะ
ฝั่งนี้สามเมตรฝั่งนี้สามเมตร
ค่ะ
ฝั่งนี้
ทาง
จะเป็นทาง
สามเมตร
สามเมตรสามเมตร
ฝั่งนี้สามเมตร
เออ
นี่คือทางนะเอฟ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นทางนะ
ซี
อันนี้จะเป็นทางนะ
ทาง
ตรงนี้จะเป็นทาง
จะเปลี่ยนใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับจะเปลี่ยนใหม่
ว่างั้น ครับผม
อันนี้ก็จะเกรดลงไป
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ตรงตรงเสานี่ค่ะ
คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ค่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากได้พื้นที่นะคะ เป็นล็อกเป็นล็อกไปนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ